สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์แถลงผลการพิจารณาและชี้มูลความผิดทางอาญา สองอดีตผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ คืออดีตนายกเทศบาลตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ เป็นยังไงติดตามกันค่ะ ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์หัสดม ผู้อำนวยการสำนักงานปปช ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์แถลงผลการปฏิบัติงานโดยได้ดำเนินการป้องกันทุจริตเชิงรุก ติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตการศึกษา และหารือแนวทางในการนำหลักสูตรต้านทุจริต และหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดมาปรับใช้ร่วมกัน ดำเนินการป้องกันทุจริต พร้อมทั้งคณะกรรมการ ชมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต เข้าสังเกตการสอบบรรจุข้าราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วยดำเนินโครงการ สตรองจิตพอเพียง ต้านทุจริต จังหวัดกาฬสินธุ์ Strong Together วางแผน ขับเคลื่อน ขยายผลเครือข่าย วางแผนการจับตามอง และแจ้งเบาะแส Watch and Voice ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเครือข่าย ปปช.ต้องเข้มแข็ง มีความรู้ มีประสิทธิภาพ ผ่าน Strong Model ค่ะ
นอกจากนี้ครับผลการที่สำคัญคือผลการพิจารณาและชี้มูลความผิดทางอาญาสองคดี ผู้บริหารท้องถิ่น คือนายรัตนชัย ชัยคำมี อดีตนายกเทศมนตรีตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์อันนี้จำคุก ห้าสิบ ปี เนื่องจากมีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการของเทศบาล และนายนิติพงศ์ ผู้ติโส อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จนี้จำคุก ห้า ปีครับ กรณีเรียกเก็บเงินต่อสัญญาจ้างครูศูนย์เด็ก โดยคณะกรรมการปปช.ได้มีมติในการประชุมชี้มูลความผิด เรื่องกล่าวหานายรัตนชัยอดีตนายก เทศมนตรีโนนบุรีเข้ามีส่วนร่วมได้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการ ของ ตำบล โนนบุรีรวม สิบหก โครงการครับ
ในส่วนกรณีของนายนิติพงษ์ภูติโส อดีตนายกอบต.หนองแวง อำเภอสมเด็จกับพวกค่ะ คณะกรรมการปปช.ขออภัยค่ะ ปปช.ชี้มูลความผิดเรื่องกล่าวหา เรียกรับเงินจากพนักงานจ้างตามภารกิจ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ดูแลเด็ก เพื่อเป็นค่าตอบแทนในการต่อสัญญาจ้าง ล่าสุดค่ะ ศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่ ได้มีคำพิพากษามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งสี่เก้า จำเลยที่สอง มีความผิดตามประมวลกฎหมาย ทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องภายหลัง ปปช.ประจำกาฬสินธุ์ชี้มูลความผิดค่ะ
ครับ